สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจุ้ยนะครับก็ จะพานักเรียนนะครับมาสร้าง Google Site นะครับ ซึ่งเป็น เนื้อหาของหน่วยที่ 3 เรื่องการออกแบบนะครับนะ สำหรับการสร้าง Google Site นะครับ เพื่อเราจะได้นำไปใช้ในวิชา เทคโนโลยี1นะครับนะ ในเนื้อหาของโครงงานคอมพิวเตอร์นะครับนะ สิ่งแรกเลยนะครับให้นักเรียนเข้า นะครับเข้า Gmail นักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนก็จะพบกับ จุด 9 จุดนี้นะครับนะซึ่งจุด 9 จุดนี้นะครับนะมันเป็น หรือเราเรียกอีกทีหนึ่งว่าเป็น Google App นะครับ เมาส์คลิกลงไป เมื่อนักเรียนเอาเมาส์คลิกลงไปแล้วนะครับ นักเรียนก็จะพบกับคำว่า Drive นะครับนะ นักเรียนเอาเมาส์คลิกคำว่า Drive นะครับ เมื่อนักเรียนเอาเมาส์คลิกคำว่า Drive เสร็จนะครับ ให้นักเรียนสร้างนะครับนะสร้างโฟลเดอร์ นะครับ สร้างโฟลเดอร์ก็คือ new folder นี่เองนะครับ คลิกพื้นที่ว่างๆแล้วก็สร้างนะครับ ฉะนั้นให้นักเรียนนะครับคลิก แล้วก็สร้างตั้งชื่อว่าเว็บไซต์นะครับ ตามนี้นะครับนะแล้วเราทำการแชร์นะครับ เมื่อเราทำการแชร์ปั๊บนะครับ เราก็มาคลิกคำว่า share with นะครับนะ ตรงนี้นะครับเราควรเลือกนะครับนะให้เป็น anyone with the link นะครับนะทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น viewer นะครับนะหรือภาษาไทยก็ให้ทุกคนได้อ่านนะครับ อ่านได้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ ของนักเรียนจะไม่มีนะครับโรงเรียนสิรินธรเพราะอีเมลของครูเป็นอีเมล ขององค์กรนะครับ นักเรียนก็ติ๊กคำว่า anyone with the link นะครับ แล้วก็กด done ไปนะครับ ถือว่า เราสร้างโฟลเดอร์เราแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เรา เราสามารถนะครับ เราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ย่อยอีก 3 อันนะครับนะ อันแรกก็คือ image นะครับ เพราะเราต้องการเก็บรูปภาพทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับเว็บไซต์เราเก็บไว้ใน image นะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นระเบียบนะครับ อันที่2นะครับ เราก็ทำการสร้างนะครับ คำว่า data นะครับ เพื่อเป็นการเก็บไฟล์ข้อมูลนะครับ ทุกๆอย่างนะครับนะ เช่นโครงงาน 5 บทเราไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word ไฟล์ PDF นะครับนะ ต่อไปนะครับ สร้างโฟลเดอร์ที่ 3 นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ นะครับ Sound นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวานะครับ ตรงพื้นที่ว่างๆนะครับนะ เราก็เลือก more นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Google Site นะครับนะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกลงไปนะครับ ก็จะ ขึ้นคำว่า create in a share folder นะครับ เราก็ create and share ไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ Google Site ของเราแล้วนะครับนะ ตรงนี้ส่วนคำว่า Untitled เนี่ยนะครับ เราก็มาสร้างนะครับเป็นชื่อโครงงานของนักเรียนก็ได้นะครับ หรือของครูนะครับครูจะพิมพ์คำว่า Computer Project นะครับ นะครับคำว่า Computer Project ของนักเรียนก็จะปรากฏตรง header ของนักเรียนนะครับนะ ต่อไปเมื่อนักเรียนเอาเมาส์มาชี้นะครับ มันจะเขียนว่า add logo นะครับคำว่า add logo นี่เหมือนกับเรามีตรานะครับโลโก้ของเรานะครับเนี่ยครูก็จะเอาโลโก้โรงเรียนใส่เข้าไปนะครับครูก็เอาเมาส์คลิกคำว่า add เข้าไป แล้วก็จะมาที่ banner image นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลิกคำว่า upload นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับนะครูก็จะไปหาโฟลเดอร์หารูปภาพนะครับ ที่เป็นตราโรงเรียนของเรานะครับ ตราโรงเรียนสิรินธรนะครับ คลิกลงไปแล้วก็ Open นะครับนะโรงเรียนของเราก็จะปรากฏแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายมือหัวมุมนะครับ